เริ่ม
เจอกันอีกแล้ว โอ้โหพบกับผมอีกแล้ว เก่ง เอฟ เอ็น ออตค่ะ แม่ต้องบอกเลยว่ากระแสแคมเปญที่จัดออกไปนี่ โอ้โห ลูกค้ามาหลากหลายมาก เยอะแยะจริงๆ ต้องขอ กราบงามๆขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ ในแบบของเราเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือยุโรปอีกแล้ว เห็นไหม นี่ BMW Series ห้า ตัวนี้ครั้งที่แล้วเราเป็น ห้าสองศูนย์ ดี แต่ตัวนี้เป็น ห้าสองแปด นะเป็นเบนซิน คราวนี้เรามาชมกันครับว่า คราวนี้ติดตั้งพรมปูพื้นของ คิว เจ เป็นแบบไหนกันนะ นะครับ นี่นะครับมาเดี๋ยวผมพาเข้าไปดู ลูกค้าเลือกติดตั้งพรม เข้ารูปงาน คิว เจ นี่นะครับ เป็นงาน คิว เจ สียอดฮิตยอดนิยม ดำด้ายแดงนะ นี่นะครับ ของรถยุโรปนี่คือลึกสุดซอย เห็นไหมเข้าไปข้างในสุดๆถึงขนาดนี้เลย ตัดเป็นเย็บเป็นชิ้นเดียวกันหมดเลยนะครับ ขึ้นขอบขึ้นข้างนี่สูงมาก นะครับ แล้วที่สำคัญนี่แผ่นกันลื่น งาน คิว เจ รีดร้อนพร้อมโลโก้ชัดเจน โอ้โห เข้าเหลี่ยมเข้ามุม นะครับป่ะเราไปดูด้านหลังกัน นะครับ นี่ในส่วนของด้านหลังด้านท้าย โอ้โห เต็มผืน นะ ท่อนกลางตัวนี้นี่เย็บเป็นชิ้นเดียวกันหมดเลยนะ ทั้งผืนเลย นี่นะครับ สวยๆเลย โอ้โห เข้ารูป เข้ากับรถดูหรูหรามากขึ้นไปอีกนะ เสริมให้รถดูสปอร์ตขึ้นนะ สุดๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของด้านหลังกันอีกทีหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนั้นในส่วนของด้านหลังนะครับ นี่ ด้านหลังคันนี้ก็จะมีนี่ โอ้โห แผ่นปูท้าย เต็มเต็มผืนเบ้อเร่อเลย นะครับ เรียบเรียบ สวยๆเลยนะฮะ ชิ้นเดียวกันทั้ง ทั้งผืน นี่ ในส่วนด้านท้ายอีกฝั่งหนึ่งนะ ฝั่งคนนั่งข้าง นี่นะครับ โอ้โห หูหมุนหูหมุดนี่ แบรนด์ คิว เจ นี่นะครับ อย่างที่บอก งาน คิว เจ นะครับ เป็นพรม หนา สิบสาม มิลนะครับ ตัดเข้ารูปสำหรับรถทุกรุ่นทุกแบบ นะฮะ ในส่วนของ บี เอ็ม ตัวนี้เนี่ย ด้านข้างเนี่ย จะไม่มีกระเป๋านะ รุ่นนี้จะไม่มีแต่ตัวนี้ เราตัดมาเราก็เพิ่มออปชั่นให้เป็นกระเป๋า ใส่ของด้านข้างนี้ให้ด้วย นี่นะครับ โอ้โห สวยงามใช้งานได้จริง แบรนด์ คิว เจ คุณสมบัติเด่นขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง นี่ ต้องมีโลโก้อย่างนี้ พรมหนา สิบสาม มิล ไม่เก็บกลิ่น ไม่เก็บฝุ่น ทำความสะอาดง่าย นะครับ สินค้าแบรนด์ คิว เจ หนังจะเป็น เอ็กซ์ พี อี เทียบเท่ากับหนังสัตว์ นะครับ ไม่ลื่น ไม่นำไฟ นะครับ สวยๆ นะฮะ สีเรามีให้เลือกนะ แต่สีตัวตัวนี้คือเป็นสียอดฮิตจริงๆ เพราะว่าใส่กับรถเป็นสีอะไรเนี่ยก็เข้าไปหมดเลย นะครับ โอเค โอเค เป็นไง สวยงามจริงๆกับ บี เอ็ม คันนี้นะครับ อย่างที่บอก ลูกค้าท่านไหนนะ สนใจ แวะเวียนมาหาเราได้นะครับ ที่ ร้านอุปกรณ์ประดับยนต์ เอฟ เอ็น Auto Car นะครับ ของเราทั้งหมดมีอยู่ สาม สาขาใหญ่นะ ตอนนี้ อ่า โลตัสพลัสมอลล์บางใหญ่ บิ๊กซี เอ็กต้า ไซน้อย เอ้ย บางใหญ่ดิ <laughs> แล้วก็โลตัสไซน้อยนะครับ โอเคนะครับ แล้วยังไงเข้ามาดูวิดีโอนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะ หรือจะเข้าไปดูในช่องคลิปทาง YouTube อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ ในชื่อช่องว่า เอฟ เอ็น ประดับยนต์เมืองนนท์นะจ๊ะ โอเค ไว้ครั้งหน้า เดี๋ยวเรามาพบกันอีกนะครับว่ารถที่จะมาเป็นนายแบบให้เราเนี่ย จะเป็นรถรุ่นไหนกัน นะครับ ยังไงคลิปนี้ผมขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ